สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tatar Farmer Channel วันนี้เราอยู่กับ DLC Clowning Around Pack จากเกม WWE ทู เค ยี่สิบสอง เหมือนเดิมเลยนะครับผมจะเป็นการโชว์ตัวละคร โชว์ท่าไม้ตาย โชว์ Signature Move โชว์เพลงเปิดตัว แล้วก็โชว์ Victory Motion จะไม่ได้ให้ดูทั้งแมตช์นะครับ มาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า คนคนนี้นะครับเก่งมากๆเลยนะครับผม กีตาร์นะครับไม่ใช่ฝีมือการปล้ำเอ้ยแต่ว่าเขาปล้ำโอเคอยู่ แต่ว่าบทบาทหลักๆของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นแบบว่า เด็กข้างไข่ของนากามูระนะครับผม
Making his way to the ring from Madison, Wisconsin,
จากแมดิสันวิสคอนซิน
weighing in at two hundred thirty-four pounds,
น้ำหนักสองร้อยสามสิบสี่ปอนด์ริก
Rick
บู
Boogs.
กส์
Well, he burst onto the scene at W W E rocking Shinsuke Nakamura to the ring.
เนื่องจากเป็นคนเล่นกีตาร์เปิดตัวให้กับชินสุเกะนากามูระนะครับผมเขาก็เลย
Now, Rick Boogs ready to show the world what he can do on his own.
เล่น แอร์กีตาร์ เวลาเปิดตัวของเขา เองด้วยเป็นไงล่ะ แต่ก็น่า เสียดายนะครับผมที่
Saxton, is there any truth to the rumor that you're the guy who wears the shirt of the band you M C live?
ตัวริก บู๊กส์เนี่ย มาเจ็บใน WrestleMania ครั้ง ที่สามสิบ แปด นะครับก็ ทำให้หายไปจากหน้าจอไปเลยนะการหาย
That's just a rumor, Corey. Nothing more.
คิดถึงก็ผมก็เล่นกันในเกมไปก่อนแล้วกัน
Just a rumor. We know Boogs can entertain the W W E audience. He's showing guys that he can get it done in the ring.
รวมๆเนี่ยผมชอบนะครับผม
Michael, we've seen Rick Boogs have victories over the likes of
ชอบริกบู๊กนะครับผมแต่ผมติดหนวดแกครับผมมันไม่ค่อยเข้ากับ
Dolph Ziggler,
ชุดมวยปล้ำที่เหมือนกับ Professional Wrestling สักเท่าไหร่นะ
Personality flaws aside, Boogs has outrageous power and great potential. The Miz has earned his place here in W W E.
เลเวลของ Rick Boogs นะครับผมอยู่ที่เลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับสาย Powerhouse
And found plenty of awesome fame and fortune along the way.
อือหื อคร่อม ต่อย
True, and tonight he's eager to show everyone just how awesome he is inside the ring.
จะไอ้ โอ้ยหลบ ทำไมวะ เดี๋ยวกลับมาคุยข้อมูลกัน
But he's got to overcome the physically dominant Rick Boogs.
ต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเลเวลจัดอยู่ในแบบเลเวลก ลางๆ นะครับผม
Not going to be an issue.
ไม่ แย่นะครับไม่
I can think of more envious positions than facing Boogs.
แย่ moveset ก็มีความดุดัน นะครับผมโหด
I'm just glad Saxton doesn't embarrass himself like some of our colleagues who play
ร้ายทารุณนะ ครับเข้ากับ character เขาที่แบบว่าบ้าพลังมากๆเลย
air guitar like a plum doofus whenever Boogs makes an appearance.
ทำอะไรอะเอานี้คุณดูคุณดูนี่ squat ด้วยหนึ่ง สอง suplex เป็นตัวที่เล่นสนุกดีครับผมก็คืออ่าถ้ารวดเร็วรุนแรงนะแล้วก็เป็นบวกกับว่าเป็นสาย Powerhouse ด้วยก็จะสร้าง damage ได้อย่างมหาศาลเดี๋ยวเราไปดู Signature กับท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าครับผมแอ ค
And he's able to counter. Quick
ถ้าจะโชว์ความเป็น Powerhouse เนี่ยจะมีท่าอะไรเหมาะกับท่านี้ล่ะคุณดู <laughs> ยกเป็นของเล่นเลย
power, the strength, and now just pressing.
Military Press Drop
A physically dominating series of reversals.
ส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Gorilla Press Slam นะครับผมเป็นท่าแนวเดียวกันเลยครับโชว์
Ever seen such disdain from this superstar for the other.
Power สุดๆไปเลย
This is so chaotic.
นี่แน่ เอา อะไรเนี่ย
He decided
จอห์นมอริสันเข้ามาก่อกวนครับผมแหม
and distract this superstar.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Beautiful combo for the victory.
รวบกด เฮ้ย
Think it's over.
หนึ่งบ้าบอมันง่ายไปแล้
And a strong kick out at one. Somehow still in this fight.
ว
Not down and out yet.
วิ่งไปไหนโอ้ย clothesline กูร่วงเลย เฮ้ยแกนะแกไอ้มิส
Able to reverse.
มานี่ ท่าไม้ตายของ Rick Boogs นะครับผมมีท่าเดียวนะครับก็คืออ่า Pump Handle Slam นะครับเฮ้ยมันดิ้นจังวันเนี้ยนี่ เด้งเชือก เอาไม่ <laughs> จูโอ้ยว้าวโอ้ย นี่ไง ขอจัด location จัด landscape แป๊บหนึ่ง ลุกขึ้นมาไอ้มิส เตะ
Boogs goes down low, and we're about to see
Pump handle slam
Boogs Cruise.
อ่า
Thanks for coming, Miz.
เป็น pump handle slam นะครับ แต่ถ้าเรียกแบบพิเศษเฉพาะตัวเขาเนี่ยจะเรียกว่า Boog Cruise นะครับอาแถมให้อีกทีหนึ่งนะ
Here's the power of Rick Boogs and delivering the
Boog Cruise
Boogs Cruise. Boogs for the game ender.
หนึ่ง สอง สามชนะไปเลย เล่นสนุกครับผมเล่นสนุกครับตัวนี้นี่ moveset นี่เท่หลายท่าเลยครับผมทั้งมีทั้งแนว power มีทั้งแนวความเร็วนะ
These guys were awesome.
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาพกีฬามันๆนิดหนึ่งแล้วกัน
Let's take another look.
Military Press Drop นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Gorilla Press Slam เอา <laughs> ตัดงี้เลยเหรอ เฮ้ย บ้าบอ ตัดบ้าอะไรเนี่ย
No other way to put it, guys. That was kind of a
Yeah! เป็นร็อกเกอร์ไง ต้องเสียงสูงๆนิดนึงไง <laughs> เหมือนกับเฟรดดี้เมอร์คิวรีอะไรอย่างเงี้ยเลย ตัวนี้คะแนนสูงครับผม ถือว่าเปิดตัวได้อย่างประทับใจนะ ก็หวังว่าตัวละครที่เหลือในแพ็คจะไม่ let me down นะครับผม cover เป็นแรนดี้ออตันหนึ่ง pose มาดูตัวต่อไปเลยดีกว่าครับผม นี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ดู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 ดรอป แบ็คพิงส่งเข้าประกวด Hit you with the true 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 drop อะไรอย่างเงี้ยป่ะคุณ <laughs> ก็แย่แล้วสำหรับคนที่ไม่คุ้นชื่อ Doudrop นะครับผม เธอก็คือไพเพอร์นิเวนเก่านะครับ
One fall, making her way to the ring from Ayrshire, Scotland.
จากแอร์ชัยสกอตแลนด์ Hit you with the true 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 drop
Of the
อันนี้ถ้าผมผิดช่วยแก้ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม แต่ถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าผมเห็น Doudrop ครั้งแรกเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์ Mae Young Classic นะครับผม
To replicate
ซึ่งตอนนั้นชีวิตเธอก็จัดว่าเป็นนักมวยปล้ำชีวิตดีเลยนะครับ ก่อนที่เธอเนี่ย
Doudrop possesses amazing
จะไปเป็นลูกน้องของอีวามารี
and surprisingly underrated agility.
และก็โดน rebrand เป็น จูจู จูดรอแบบทุกวัน
In a short time, Doudrop has proven to be a main event caliber competitor with a great future in store.
นี้นะครับ
Here ready for action, or as she calls it,
ลุยกันเลย ดีกว่าครับผม Clothesline Doudrop นะ
a talented young superstar who has really become somewhat
ครับผมเป็นสาย Powerhouse อีกแล้วนะครับผมเลเวล แปดสิบเอ็ดนะ
full of herself.
ก็ถือว่า
What's called being proud of your accomplishments, Cole.
กลางๆเลยนะครับผม moveset น่าสนใจครับผมจะเป็นคนตัวใหญ่ที่มีความเร็วนะครับ จะเป็นพวกแบบมี cross body ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดู signature กับท่าไม้ตายเลยดีกว่าครับ
Truth is, Tony revels in the Jealousy of women who are not in
ท่า signature จะมี สอง ท่านะครับผมท่าไม้ตายก็เช่นกัน
in the corner. A non-stop assault from Doudrop here.
ท่า signature ท่าแรกก็จะเป็นแบบว่าคลาสสิก ของคนตัวใหญ่
And it won't be Tony time much longer.
เลยนะครับผมก็คือ Banzai Drop นั่นเอง แปะแปะปังไส้ไหล
Just bear witness.
ส่วนอีกท่าหนึ่งครับก็จะเป็น Snapmare Cross Body เนี่ยอย่างที่บอกครับผมเป็นคนตัวใหญ่ที่มีความเร็วมาก <laughs> แล้วกูจะตะโกนทำไมเนี่ยท่าไม้ตายมี สอง ท่านะครับผมท่าแรกคือ Michinoku Driver คลาสสิกครับผม classy and classic มากๆท่านี้
The driver! Doudrop might have this wrapped.
เกจท่าไม้ตายมีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเราดูอีกท่าหนึ่งต่อๆกันเลยดีกว่าครับผม
Critical time in this matchup.
ไปที่ turnbuckle
This is a time to dig deep.
อ่ะเดี๋ยวไม่ขึ้นอะไร วะ อ๋อต้องวิ่งเอ้ย
Oh boy.
เออเพิ่งเข้าใจ
It's over for the middle rope.
ดึงดึง Viper Bomb เอ เค เอ Vader Bomb เอ เค เอ Patriot Bomb เอ เค เอ We the People Bomb คนใช้มันเยอะจังวะ ภาพกีฬามันๆ
And here's another look at what made that match so special.
Banzai Drop ความจริงนี่ก็เป็นท่าไม้ตายของหลายๆคนแล้วนะครับ Banzai Drop เนี่ย เอ้า ตัดไม่ให้ดู cross body เฮ้ย ได้เหรอวะ และผู้ชนะได้แก่ ดูดูดูดรอป
Victory, guys, no contest.
This is what you get when you have complete confidence and control of the situation.
ตัวต่อไปเลยดีกว่าครับผม นั่นใช้เพลงเปิดตัวของ Hulk Hogan
Here comes a Hall of Famer, Mister T.
Mister T
Culture icon has arrived in W W E.
ขอ สารภาพครับผม ไม่ทัน รู้อย่างเดียวคือมาเป็นคู่ tag team ให้กับ Hulk Hogan ใน WrestleMania ครั้งแรกเลยนะครับผม เขาเป็นนักแสดงนะ เออเล่นเป็นสิบเอกบาราคัสใน A-Team เวอร์ชั่นแรกเลยนะครับ ไม่เคยดูครับผมเคยดูแต่ที่มันรีเมคอะครับที่เลียมนิวสันเล่นนะครับ
Mister T!
ทานโทษนะครับสภาพแม่งโคตร create superstar เลยครับผมยังกับตัวแต่ง
The phenomenon it is today.
You're right about that, Corey. It was Mister T who stood alongside Hulk Hogan as the winners in the main event of the very first WrestleMania.
ในเมื่อเป็นการรอง Mister T จะเจอกับ Mister E ไม่ใช่ Big E
Ready to take control.
เลเวลของ Mister T อยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับผม
The power of positivity and, of course,
เก่งขนาดนั้น เลย moveset ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปแนวนักมวยนะครับเน้นหมัดเน้นศอก
strength that only Big E possesses.
เน้น เน้นพวกต่อยต่อยเตะๆ ครับ
We'll see if Big E can utilize the strength in this matchup.
เรียกได้ว่าเป็นสาย striker อย่างแท้จริง แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ
But you gotta pity him facing off
เท่าไหร่ <laughs> ผมชอบอย่างที่ผม บอกผมชอบแนวเป็นนักมวยปล้ำ
against Mister T.
แบบ
I wish someone would take pity on me and shut you up, Saxton.
อ่าเคิร์ต แองเกิลอะไร พวกนี้ครับผมพื้นพื้นฐาน wrestling ดีๆหน่อย suplex สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดู signature กับท่าไม้ตายเลยดีกว่า
And from the look on Mister T's face tonight, I don't think compassion is on his mind. Just like that, Big E finds a counter.
The sound of this crowd is
เฮ้ยมาดิวดง New Day อะไรมาดู signature กูดีกว่า Headbutt เอาแค่นี้เลยเหรอโอเค
vicious headbutt.
Mister T hit that with every ounce of
โอเค อีกท่า เหวี่ยงเด้งเชือก เอาชนหืมเอาเวละ
waistlock.
Belly to belly บิ๊กอีเห็นดังนั้นเด้งเชือกวิ่งเข้ามา big splash ไม่โดนนะครับ โอ้ยสภาพสองคน
Got
ต่อย
that right hook.
ครับ signature อีกท่าหนึ่งเป็น ท่าต่อยนะ
Big E looks like a sitting duck right now.
ครับเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าครับผม จับยกขึ้นมาในตำแหน่ง Fireman's Carry เอ้าทุ่มลงไป เอ้าเป็น Fireman's Carry Slam นะ
The fireman's carry slam.
ครับ
Will Mister T
ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนยุคหลังๆหน่อยก็จะรู้จักแบบในนาม Wasteland นะครับของเวดแบเรต
And now
คืออย่างที่ไม่มีเพลงตัวเองอย่างเลยต้องไปใช้เพลงของฮอคโฮเกนเนี่ย อ่ะคั่นด้วยภาพกีฬา มันๆโอ้ยเหวี่ยง
Now let's take a look back at some of the great action.
headbutt เข้าไป เอาตัดอีกแล้ว <laughs> ผมว่าระบบตัด replay ของเกมภาคนี้มันแปลกๆนะ ก็ใครที่ชอบเล่นสาย striker ก็คงชอบอะครับผมผมไม่ค่อยชอบเท่า
This was as dominant a win as I've ever seen, guys.
ไหร่ตัวนี้ อ้าวสวัสดี ครั
As always, Cole, you're more polite than I am, so I'll just say what we're all thinking.
บ ทางนู้น ทางนู้นทางนู้นสวัสดีครั บ
This was as one-sided as it gets.
ไปกันต่อเลยครับ เพลงเปิดตัวนี่แบบว่าอังกฤษอังกฤษ ก็แง่สิว่าเขาเป็นคนอังกฤษ
One of the most powerful superstars in history.
น้องเขยของเบรตฮาร์ตเดวี่บอยสมิธหรือ British Bulldog นั่นเอง
The following contest is scheduled for one fall,
สมัยนู้นเนี่ยผมไม่ได้ดูมวยปล้ำอย่างจริงจัง นะครับภาพจำของเขาที่ผมจำได้นี่จะเป็นแบบว่าพระรองสุด
making his way to the ring from Manchester, England,
ระทมนะฮะ
weighing in at two hundred sixty pounds.
แกชอบมี moment แบบอีกนิดเดียวครับผมอีกนิดเดียวอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นอ่า Royal Rumble นะครับผมที่โดนชอนไมเคิลเหวี่ยงออกไปเป็นคนสุดท้ายใน Royal Rumble ปี
One of the most powerful competitors to ever step foot in a W W E ring, the first ever European champion, who is also the longest reigning European champion.
หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ
And who could forget the British Bulldog winning the Intercontinental title in the classic main event of SummerSlam nineteen ninety-two. Some might say perhaps the greatest competitor to ever come out of the United Kingdom.
When it comes to the British Bulldog, his name tells a lot of the story.
ไม่มีอะไรครับที่เงียบๆคือไม่มีอะไรจะพูดครับผม ไม่ใช่นักมวยปล้ำแบบว่าอะไรเขาเรียก
He's a rugged competitor who broke into the business by wrestling his way around England.
อะไรนะ ไม่ใช่แบบ my favorite
Yeah, and all that time honing his craft across the pond certainly made the Bulldog into a ferocious competitor, which is a great quality to have when you're taking on the best in the world here in W W E.
wrestler ครับผม เลย ไม่มีข้อมูลของเขา เยอะสัก เท่าไหร่นะ มาคุยกันเรื่อง ข้อมูลของตัวละครดีกว่านะ ครับผม British Bulldog นะครับผมมีเลเวลอยู่ที่เลเวลแปดสิบ หกนะ
And as always, it looks like the British Bulldog came ready.
เป็นเล่นไป เก่งนะเนี่ย สาย Powerhouse ก็ทำให้ แบบว่ายกคนตัวใหญ่ได้สบายสบาย
And I do not envy his task tonight. He's got to deal with the Hall of Famer,
ส่วนเรื่องของ move set นะครับผมก็จะแบบว่าค่อนข้างน่า เบื่อนิดนึงเนาะจะเป็นแบบว่าเหมือนกับ
Jim the Anvil Neidhart.
ทรงนักมวย
Anvil likes to say, come hungry and leave no man untested.
ปล้ำ สมัยก่อนนะครับท่าจะไม่เยอะมากนะครับ เน้น
And it's safe to say that as a former shot putter and pro football player, he's got the power to put that saying into practice.
ยกยกทุ่มทุ่มแปลกๆยังไงก็ ไม่รู้ <laughs> ถ้านึก ภาพไม่ออกมันจะไม่ใช่แบบ ว่า suplex สวยๆแบบเคิร์ตแองเกิลหรือว่าแบบบร็อกเลสเนอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
He was waiting for him to make his move.
ผมจะเป็นแบบว่า เน้นแบบจับหัวทุ่มพื้นอะไร
Jim the Anvil Neidhart strike hits the mark.
ง่ายๆครับไม่ได้ ยากอะไรเดี๋ยวโอ้ยงั้นเราข้ามไปดู signature กับ ท่าไม้ตายของ British Bulldog กันเลยดีกว่าครับ
Landing face first. Facing the end.
signature ของ British Bulldog นะครับ เป็นท่าที่ดูกี่ทีก็อลังการนะครับ
Looking to put an end to this.
Piledriver
Pile driver.
คือผมว่าท่า Piledriver นี่มันเป็นท่าที่แบบแสดงถึงความคลาสสิกของมวยปล้ำมากๆเลยนะครับ
Bulldog showing how it's done.
คือแบบว่าอยากจะน็อกคู่ต่อสู้ก็ต้องเล่นงานที่หัวจริงไหม และอะไรจะ effective more than การเอาหัวคู่ต่อสู้ ปักพื้นล่ะไม่มี
There's the crucifix. Nicely done.
เลยเป็นท่าที่ผม ชอบมากๆเลย
Everything's working against Neidhart now.
นะครับ Piledriver เนี่ย ดูกี่ทีก็อลังการงาน
Jim the Anvil Neidhart having trouble grinding this one out.
สร้างทุกที
Absolute massacre.
ส่วนอีกท่านะครับใครเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะครับผมคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างหน่อยครับว่ามันสามารถทรมานคนได้จริงหรือเปล่าเนี่ยกับ Canadian Backbreaker นะครับไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยชอบท่านี้เท่าไหร่อ่ะมัน
Just straining the body. An extreme amount of pressure in this submission hold.
อีกท่าหนึ่งที่ผมจะไม่ ชอบนะครับผมก็คือ Torture Rack นะครับ
There is no doubt surrender is imminent.
ก็มันก็จะเป็นทรงนี้ครับเป็นทรงแบบว่ายกมาทรมานนะครับ ซึ่งมันทรมาน จริงหรือเปล่าก็
Look at this, he let it go.
คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ
Curious decision there, Michael.
งั้นเดี๋ยวเรามาดู อุ้ย
Neidhart dodges that one.
หลบ ทำไมโอ้โห clothesline ด้วยความเร็วต่ำ
Good Lord, that was nasty.
นะฮะประเด็นคือกูหลบไม่ได้ด้วย เดี๋ยวซี่จะโชว์ท่าไม้ตายเขา
Uh, Anvil got caught with a reversal.
ต่อย บูลด็อก
Oh, Buster.
ท่าไม้ตายของ British Bulldog นะครับผมจะมีท่าเดียวแหละครับผมแต่ว่าเป็นสอง
Just deadlifting right there.
transition นะครับ
The power.
นั่นก็คือ running power slam
Power slam.
Can the Anvil come back from that?
ติดสตันอย่างนี้ก็ลุกขึ้นมาเอาอีกสักทีหนึ่ง
British Bulldog. Look at the power. And this is vintage right here.
running power slam เป็นไงครับผม move set นี่สมกับเป็นนักมวยปล้ำสมัยก่อนสุดๆไปเลย
British Bulldog did it. Let's take another look at what made that matchup so memorable.
Piledriver นี่ทรมานไหมล่ะ จงเจ็บสิเฮ้ย Power Slam ครั้งแรก Power Slam ครั้งที่สอง Power Slam ครั้งที่สองแต่ฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และผู้ชนะได้แก่ The British
You can't really argue with a win like that, guys.
Bulldog
With a win like that, he just stood up and commanded the attention of everyone in the W W E Universe.
I think they've noticed, Byron.
เอา ตัวนี้นี่ผมขอบอกก่อนนะครับผมว่าตัวนี้เป็นโบนัสสุดๆไปเลย เนื่องจากอ่า DLC ที่แล้วนะครับผมที่ว่าอ่า Nash Carter ไปทำงามไส้จนต้องถูกตัดออกไปจากเกมนะครับผมเขาก็เลยใส่ Ronda Rousey มาแทนนะครับสำหรับคนคนนี้นะครับผมไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งตำนาน ยู เอฟ ซี นะครับผมโอ้โหไร้พ่ายมาถ้าจำไม่ผิด สิบสอง แมตช์มั้งครับแต่ที่แน่คือแชมป์หญิงคนแรกของ ยู เอฟ ซี นะครับขวัญใจแฟนๆนับแสนแต่ที่เหลือคือเกลียดหมดเลยครับผมและผมไม่ได้พูดเล่นด้วยแต่ก็ต้อง
Striking skills and is one of the world's best submission specialists.
ยอมรับครับผมว่า นางนี่เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ
There's a strong likelihood we're gonna see broken legs and faces
Submission Specialist เอ อ ท่า armbar ของเธอนี่ดังจนมาเป็นท่าไม้ตาย
courtesy
ใน ดับเบิลยูดับเบิลยู
of Ronda Rousey.
อีด้วยนะครับ ซ้ายพร้อมขวาพร้อมเริ่ม
There's the bell.
ไม่ รีรอหนุมานถวายแหวน
Rousey in the clear. Rousey told Charlotte that everything she has is from someone else.
back kick
And that Rousey didn't have a famous dad.
Ronda Rousey นะครับผมเป็นตัวละครที่เลเว
Everything with Ronda is self-made.
ลสูงที่สุดในแพ็คนี้เลยนะครับเลเวลนี่จะอยู่ที่เลเวล
Combat sports pundits and fans talked about this matchup before Ronda came to W W E
เก้าสิบเอ็ดแน่ สาย technician นะครับผมเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญทางด้านการ submission
because of the physical talents of both competitors.
เลเวล สูงนะครับเหมือนจะเก่งนะครับแต่ขอโทษ
Comments like that make this extremely personal.
ครับเล่นยากชิบหายครับเพราะว่า
The animosity these two have for each other is pasted on each woman's face.
moveset ของเธอ นะครับผมจะเน้นไปทางการหักแขนหัก ขานะครับผม ในขณะที่นักมวยปล้ำคนอื่นๆเนี่ยจะเน้นไปการ
And another cover.
โจมตีลำตัวโจมตีหัวเพื่อน็อกคู่ต่อสู้ครับผมดังนั้นในการเล่น Ronda Rousey นะครับผมต้องทำใจเลยว่าอาจจะทำการจับกดยากนิดหนึ่งนะฮะแต่คงไม่มีใครจับกดหรอกมั้ง <laughs> เพราะทำไมครับเดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายแล้วจะรู้เหตุผลครับ
To the arm.
เนี่ยคุณดูสิเนี่ยตัดกลับมาเนี่ยโหแขนส้มไปแล้วหัวกับตัวยังใสกิ๊กอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูท่า signature ของ Ronda Rousey กันนะครับ เดี๋ยวมันต้องไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่าเจอแล้ว
She got her down. Is this it?
นั่นไงกูว่าแล้ว
She's quick to get her shoulder up.
บ้าบอจะ มารวบกด
Well, she thought she saw a chance to game the fall, but obviously was mistaken.
ฮันแน่ฮันแน่กล้าขนาดนั้นเชียวหรือ
Ooh, refusing to let her get into her head.
มาหันหลังให้ กับ Ronda Rousey ไม่ถูกใจสิ่งนี้
Big clothesline.
clothesline ลงไป มา
How dominant has Rousey been?
ม้วนตัว โอ้โหแข็งแรงมาก ครับผม
About to get worse for her opponent.
Piper Pit อ่ะโหทำไมมัน bug ขนาดนั้นนะ <laughs>
Back on her.
ส่วนอีกท่าหนึ่งครับผมก็เป็น Piper Pit เหมือนกันครับผมแค่คนละ transition นะครับผมอันนี้มันมาจากท่ายืน นะฮะ
Rousey going for it!
Piper Pit แบบไม่บั๊ก
Buster.
ส่วนท่าไม้ตายนะครับผมเหตุผลที่
Stomping away.
เล่น Ronda Rousey แล้วไม่ต้องหวังกับการจับกดนะครับเพราะว่าเธอนี่เก่งมากๆครับผมด้านการทำ submission นะครับท่าไม้ตายของเธอทั้งสองท่าเนี่ยเป็นท่า
Rousey about to smash the Queen's crown.
submission หมดเลยนะครับผมท่าแรกจะเป็น Ankle Lock มันนี่ไม่ชาชนี่ไปคุยกับรากมะม่วง
Single takedown.
Ankle lock! The ankle lock is cinched in!
Oh, nowhere to go, nowhere to hide. Could and she lets her out of the submission.
อ่า ปล่อยก่อนนะครับผมปล่อยไป ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะให้
I don't know if it's mercy or if it's someone who's not done playing with their prey.
ดูท่าสร้างชื่อของ เธอนะครับ นั่นก็คือท่า armbar นั่นเองเดี๋ยวขอจัด location แป๊บหนึ่งนะครับ ลุกขึ้นมา
Wheels are turning. Rousey getting ready for her next move.
เหวี่ยง judo toss armbar แล้วคุณดูเกจโอ้โหขึ้นเร็ว มาก
She gives up submission victory.
นั่นแหละครับผมนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราไม่ต้องเล่นแบบจับกดนะครับผมไม่ต้องน็อกคู่ต่อสู้นะครับเพราะเราทำ submission ได้ง่ายมากๆนะครับกับ Ronda Rousey
Captures the win. Here's another quick look at some of the highlights.
และผู้ชนะได้แก่ The baddest woman on the planet Rowdy Ronda Rousey นี่กูเป็นคนลาตินหรือไงวะ
Ronda Rousey takes down the Queen.
ตัวสุดท้ายแล้วครับผมเป็นที่มาของชื่อแพ็คนี้เลยนะครับผม Clowning Around
The circus is in town.
และพูดตรงๆเลยนะครับ
Not my kind of circus.
ไม่รู้จักเลยครับผม คือย้อนดูคลิปเก่าๆ
The following contest is scheduled for one fall,
คลิปมวยปล้ำเก่าๆ เนี่ยก็ก็เจอมาบ้างครับผมแต่ ว่า
making his way to the ring
ความผูกพันหรือว่าความรู้ที่มีเกี่ยวกับตัวนี้นี่ไม่มีเลยครับใครอยากแสดงตัวว่าแก่ก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับผมเล่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันครับผมว่าอ่ามีประสบการณ์ยังไง
from parts unknown, weighing in at two hundred forty-three pounds, Doink the
กับ
I mean, I, I usually love clowns, but
Doink the Clown นะครับอารมณ์ประมาณอิดป่ะคุณ
Doink the Clown completely changed my opinion.
<laughs> แบบตัวตลกหลอนๆอะไรอย่างเงี้ย
Doink has struck fear into the hearts of the W W E Universe for many, many sleepless nights. I think Doink's pretty twisted. He likes to make kids cry.
What kind of clown likes to make kids cry?
แต่ เอาจริงๆนะน่ากลัวนะคุณ
If it makes you feel any better, Saxton, Doink also
ผมไม่ค่อยถูกกับตัวตลกมาตั้ง นานแล้ว
enjoys making adults cry
แล้วนี่มากิมมิกอะไรเนี่ย แบบตัวตลกกูไม่เล่นอย่างนี้
and weep at the suffering he is about to inflict on his opponent. About unique, gentlemen, it doesn't get more unique than Doink the Clown.
อุ้ยเปิด มาโดนตบก่อนเลย
You can say that again. Doink is just as creepy as they come,
สาเหตุที่ต้องมาเจอฟินบาเลอร์นะครับผมก็เพราะผมไม่ชอบขี้หน้าเขา
and physically, he never seems to employ the same.
ครับผมแค่นั้นแหละ สำหรับแฟนคลับฟินบาเลอร์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม Doink the Clown นะครับผมเป็นตัวละครเลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับผมอ่ากลางๆนะไม่แย่แล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปสาย striker ครับผมแต่จุดที่น่าสนใจก็คืออะไรนะ
Cranking the head.
Move Set เออจุดที่น่าสนใจคือ Move Set ของ Doink the Clown นะครับผมที่จะมีความ
Firm
อ่ กวนส้นตีนเลยแหละครับผมเรียกเรียกงี้เลยดีกว่า เดี๋ยวขอยกตัวอย่างให้ดูสักท่าสองท่านะครับแบบนี่เลย <laughs> ไม่ก็การตั้งการ์ดขวาแล้วก็ต่อยหมัดซ้ายแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูท่า Signature Move กันหน่อยดีกว่านะครับผมท่าแรกจะเป็นท่า Stomp Puller นะครับเป็นท่า Submission ซะด้วย ท่านี้แฟนผมทำให้บ่อย <laughs> เป็นท่ายืดเส้นนะครับเป็นท่าคลายเส้น <laughs> อีกท่าก็อย่างที่บอกเลยครับผม
Now would be a wise time.
Move Set เน้นไปทางกวนส้นตีนนะครับจะอีกท่านึงจะเป็นท่าอ่า Airplane Spin นะครับ
Take over, Byron. I'm gonna be sick.
แล้วก็ทิ้งลงไป ส่วนท่าไม้ตายมีสองท่าครับผมอุ้ย <laughs> ดูคุณดู move set เขาดิ เดี๋ยวกลับมาเรื่องท่าไม้ตายก่อนท่าไม้ตายมีอ่าเอาจริงๆมีท่าเดียวครับผมแต่ว่าสอง transition เหมือนกันนะครับผมจะจะเป็นท่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
Must be crumbling from the energy these fans are putting out right now.
อ่า whoopee cushion เออ การ เขาเรียกอาการบาดเจ็บแบบ oops ไม่ได้ตั้งใจ
Giving it their all, and this audience is giving it right back.
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าจัดระเบียบ position อย่างดีเลย
He's stalking his opponent from the top turnbuckle.
Whoopee Cushion Demon Fiend เหรอ เก่งนักเหรอ ไอ้โหน่งเดี๋ยวมึงโดนกู
Climbing the turnbuckle now.
ขึ้นชื่ออีกสักรอบ
From the top.
Whoopee Cushion คนนี้ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมแถมให้อีกหนึ่งที แต่ stamina กูจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
Oh, Doink.
Whoopee Cushion ครั้งสุดท้าย
Opening for Doink to take this.
หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย
Gets the win.
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ ชมวิดีโอนี้มาถึง
Let's take another look at these guys in action.
ตรงนี้นะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลในการช่วยตัดสินใจว่าจะซื้อ DLC นี้ดีไหมนะแต่ผมว่าอันนี้คุ้มอยู่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำวิดีโอ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปของ Tatar Farmer Channel มีความคิดเห็นยังไง
This was a truly spectacular win.
คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวก่อนไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
The Sax Club.